สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
อัยู่กับ
บ
KBU
Around Campus
Around Campus วันนี้นะคะอยู่กับเราสองคนเหมือนเดิมทิวลิปนะคะ
การครับ
วันนี้เราอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะเนี่ย Faculty of Sports Science นะคะ วันนี้เราพามาชมคณะวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะ แล้วก็มาดูโครงการ train ใช่ไหมพี่กาอะไรยังไงคะ
เทรนฟรีแล้วก็มีกิจกรรมมากมายเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพ
อื
activity ทั้งหมด
ม
5 วันรวดเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง
ใช่ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อนเลยดีกว่า
ชื่อนายธนกิจชูตระกูล ชื่อเล่นชื่อหมีภูนะครับ
เดี๋ยวสัมภาษณ์กันหน่อยก็คืออันนี้ทิวได้ข่าวมาว่าเขามีโครงการ train จากเด็กวิทย์กีฬาเลยก็คือเหมือนเรามา
ใช่แล้วครับ
train กับเทรนเนอร์จริง ๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จากเทรนเนอร์จริง ๆ ที่เรียนจากหลักสูตรเทรนเนอร์เลย ก็โครงการนี้คือโครงการชื่อว่า New Body Fit and Firm Sport Science จัดมาเป็นปีที่ 5 แล้วนะครับ แล้วก็จะเปิดรับบุคลากรในมหาลัย นักศึกษา หรือว่าผู้ที่อยู่นอกมหาลัยก็สามารถมีสิทธิ์ลงชื่อเข้าสมัครได้ทันทีเลยคือเราจะทำการ
อืม
train นะครับ ตัวต่อตัวเลย close up กันเลย เป็น personal trainer รับทุกอย่างตั้งแต่เรื่องการ
อ่า
train ยันถึงเรื่องการนอนการกินข้าวคือ take care หมดยังไม่พอนะครับ
สุดยอดไปเลย
เรายังมีเกี่ยวกับเรื่องคลาสการออกกำลังกาย 5 คลาส ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์วันจันทร์จะเป็น circuit training ออกกำลังกายแบบใช้อุปกรณ์วันอังคารจะเป็นแอโรบิกที่ทุกคนชื่นชอบกัน
อืม
วันพุธจะสบายๆ คลายกล้ามเนื้อเป็นโยคะวันพฤหัส
อ๋อคิดว่าแบบว่าการสบายๆนี่คือนอนเลย
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่ นอนอยู่บ้านก็ได้คุณนอนอยู่บ้านก็ได้
สบายเกินไป
<laughs>
ค่ะ
วันพฤหัสจะเป็นออกกำลังกายแบบพวกมวย
เฮ้ยน่าสนใจ
อ๋อ
มีแบบสาย
เลย
hardcore สายแบบผู้หญิง strong strong ชอบ และสุดท้ายนะครับ วันศุกร์จบด้วยมวยไทยครับ คนที่สนใจนะครับ สามารถมาได้เลยครับที่มหาวิทยาลัย KasemBundit ตึก 3 นะครับ หรือว่าอาคารโรงอาหารชั้น 9 คือชั้นวิทยาศาสตร์การกีฬาของเรานะครับ สามารถเข้ามาติดต่อกับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ครับ เพราะทุกคนจะทราบข้อมูลหมดเลย สามารถติดต่อได้เลยครับ
อาทิตย์หน้าเราต้องแบบสักหน่อยนะคะกำลังอินกับ
อยากมีซิกแพคเหมือนกัน
Ten Fight Ten มากตอนนี้
สุดยอดเลยตอนนี้
อยากชกมวยมาก
ด้วยความยินดีเลยครับ
นะคะขอบคุณค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้พี่หมีภูพาไปแบบไปเดินดูหน่อย
ค่ะ
ด้วยความยินดีเลยครับ
ได้ไหมคะ วันนี้ได้ข่าวว่าอาจารย์จากคณะนิเทศศาสตร์แบบมา train กันเยอะ
มาด้วย
อยาก
มา train
อืม
ทราบ
อย่างคับคั่งเลย
อยากแอบทราบแบบไขมันอาจารย์หน่อยว่ามากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างงี้เชิญเลยค่ะ
เชิญครับ
นี่จะเป็นส่วนของเครื่องทานิต้าหรือว่าเครื่องวัด in body ภายในร่างกาย ว่าร่างกายเราเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง มี muscle มีกล้ามเนื้อ มี fat มีไขมันเท่าไหร่ โดยหลักๆนะครับจะสามารถวิเคราะห์ค่าออกมาเพื่อจะทำให้เทรนเนอร์สามารถกำหนดเป้าหมายได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถือเป็น guest ก็เลย guest ของ EP นี้เลยก็ได้
ครับ
ก็อาจารย์เป็นไงบ้างครับผลตรวจที่กำลังจะออกอาจารย์ตื่นเต้นไหมอะ
ตื่นเต้นจะตื่นเต้นเรื่องของไขมันนะคะ เพราะว่ามันก็สะท้อนถึงความแข็งแรงของร่างกาย ก็เลยต้องมาเข้าของคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาเขาจะดีมากเลย ทุกปีเขาจะมีหลักสูตรหรือคอร์สสั้นๆนะคะ เพื่อให้บุคลากรและก็นักศึกษาเข้ามาตรวจสอบสมรรถภาพร่างกายกับโค้ชโดยเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 3 นะคะ เขาก็จะมาดูแลเราว่าหลักสูตรเขาเรียนมาแบบนี้นะคะ ว่าเขาจะต้องปฏิบัติจริง ฝึกปฏิบัติจริงด้วย
ขอบคุณคร
ยินดีค่ะ ยินดีขอบัคุณนะคะ
บ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ทุกคนว่าพี่การจะมีไขมันเท่าไหร่เห็นเหมือนผอมๆอย่างนี้ความจริงแล้วแบบไขมันอาจจะเยอะก็ได้
แล้วก็นี่คือเพศนะครับ ต้องเลือกเพศว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิง
ครับ
เพศชายเพศหญิงครับ
เพศชายครับ
โอ้เพศชายนะครับ โอเคก็เป็น athlete เป็นนักกีฬา โอเค นี่คือ 23
ทิวเคยมาวัดไปแล้วรอบนึง แล้วตอนนั้นคือแบบว่าเอาจริง ๆจำไม่ได้ว่าตัวเองไขมันเท่าไหร่น่าจะ 20 กว่าๆวันนี้เลยอยากลองวัดว่ามันเท่าไหร่ คือน้ำหนักเราลงแต่ไม่รู้ไขมันเราขึ้นหรือเปล่านะทุกคนนะ
45 กิโลสามารถจับได้เลยครับกำแล้วยกขึ้นมาได้เลยครับ นะครับ 24.7 ถือว่าเป็นผู้หญิงที่สุขภาพดีแล้วเนี่ย body fat ถือว่าค่อนข้างจะต่ำเลยนะครับเนี่ย เลยจากเป้าหมายเรามาแค่ 4% ถือว่าสุขภาพดีเลยทีเดียว
แค่ 4% อืม
ใบทานิต้าหรือว่าใบบอกข้อมูลนะครับของลูกค้าหรือ member เราทุกคนทุกครั้งที่มีการ test นะครับเราจะติดตามผลตลอดระยะเวลา 3 เดือนเพื่อให้เกิดการพัฒนานะครับว่าลูกค้าเราพัฒนาหรือเปล่า เพื่อให้สุดท้ายแล้วมันเกิดผลสำเร็จนะครับสุดท้าย
โอเค ตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์จิ๊บแล้วนะคะ อาจารย์ที่น่ารักของคณะนิเทศศาสตร์ของเรา อาจารย์ทำอะไรอยู่คะอาจารย์
เฟชชี่ให้วัดความยืดหยุ่นของร่างกายความ
ใช่ครับ
flexible ใช่ไหมความ flexible ใช่ไหม flexibility จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์โชว์หน่อยค่ะอาจารย์
เล็ก ได้เลย
แข่งกันไหมวะ
อุ้ย
นี่คือคำ
ได้เอ้ยอาจารย์
มามาอาจารย์มา
ท้า
ได้ค่ะ
มาเอา
มาอาจารย์มา
ไปเลยพี่การไป
มา
มามา
ไปเลยค่ะ มา
พร้อมยังไปฮึบ ไปเลย อุ้ย
กันว่าใครได้น้อยสุด
แค่แขนยาวอะวะ
มีเล็บ
อาจารย์
เอานิ้วสะกิดไปอีกทีนึงไง
เอาก็เป็นธรรมดาก็ต้องแบบอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเห็นปะอาจารย์โกง
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเทรนเนอร์เขาหาว่าเราทำไม่ได้เราต้องทำให้เทรนเนอร์เรามั่นใจว่าเราทำได้
ภูมิใจมากครับแบบว่าอาจารย์มี flexibility ดีมากครับผม แต่ว่าหลังจาก train เสร็จอาจารย์ต้องทำให้ได้มากกว่าเก่านะครับ
เฮ้ยทำไมคุณทำไม่ถึงอะคะ เป็นอะไร เป็นพาร์กินสันหรือเปล่า
เมื่อกี้เห็นแอบงอเข่าเมื่อกี้เห็นแอบงอเข่า
ไปไหนต่อจ้าแม่ชี่
หรือว่าเราให้
ห้องฟิตเนสครับ
ไปห้องฟิตเนสไปทำอะไร
ไปทดสอบสมรรถภาพขั้นพื้นฐานครับ
ทดสอบสมรรถภาพมันจะอะไรนะ
ทดสอบสมรรถภาพขั้นพื้นฐานครับผม
ขั้นพื้นฐาน
โอเครู้สึกว่าเราจะมีสมรรถภาพขั้นพื้นฐานหรือเปล่า
ไปค่ะอาจารย์ค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องฟิตเนสแล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่าในห้องนี้มีอะไรกันบ้าง แต่ว่า เอ๊ะสองคนนั้นก็ทำอะไรกันอยู่เอ่ย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า อาจารย์จะมาออกกำลังกายแล้วอาจารย์จะมาสั่งบอนชอนในนี้ไม่ได้นะ
ไม่ก็คือให้อาจารย์จิ๊บเขาออกกำลังกายและอาจารย์ก็สั่งอาหารรออย่างนี้
มันเป็นบอกเขาไปสิ
ก็หลังจากออกกำลังกายแล้วเนี่ยอาจารย์ก็เลยชวนเขากินไก่ทอดไม่มีอะไร
ใช่ค่ะซึ่งอาจารย์มิ้นคะอาจารย์มิ้นจะมาสั่งไก่บอนชอนในซี่แบบนี้ไม่ได้นะคะในขณะที่ทุกคนกำลังออกกำลังกายอาจารย์มิ้นจะมาทำให้ทุกคนเสียสมาธิไม่ได้
ก็คือว่ากินแล้วก็ออกไงเอ้ยออกแล้วก็กินไงใช่ไหม
ถามเทรนเนอร์ก่อนไหม
ใช่ในที่นี้มีอาจารย์ตุ่นที่มีสาระอยู่คนเดียวค่ะตัดภาพไปที่อาจารย์ตุ่น
ภาพนี้นึกไปแล้วบอลไก่
เดี๋ยวเชิญอาจารย์ตุ่นมากินด้วยกันเลยนะคะ
นี่อาจารย์ ชอบทานไก่แค่ไหน
ใจเย็นเนาะค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ตอนนี้นะคะเรากำลังมาดูอาจารย์จิ๊บแบบว่าทดสอบเขาเรียกว่าสมรรถภาพร่างกายขั้นพื้นฐานนะคะ ว่าแบบเอ้ยไหวไหมอะไรยังไงแบบไหนร่างกายเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือเรากำลังทำอะไรคะพี่เฟชชี่
อันนี้คือเรากำลังทดสอบว่าอาจารย์จะใน 10 นาทีนี้อาจารย์จะเดินไปได้กี่กิโลครับ
อาจารย์ยังคงเดินบนลู่วิ่งนี้ไหวไหม
สวัสดีครับ ผมชื่อว่าเฟชชี่นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ มาออกกำลังกายกัน เพื่อจะได้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้นะคะ การพามาชมคณะวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะ แล้วก็พามาดูโครงการ train ของพี่ๆวิทย์กีฬาเนาะจบลงเพียงเท่านี้แล้วเนาะสำหรับอาทิตย์หน้านะคะ
อืม
จะเป็นอะไรเราจะพาไปดู Sport Complex อย่าลืมติดตามกันใน YouTube Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน พบกับพวกเรา KBU Around Campus
อาราแคมปัส เฮ้
อย่า อย่าลง
อาจารย์
อาจารย์
อาจารย์เป็นอะไรคะ
อาจารย์ อาจารย์
อย่าดม มีไหมวะ
ไม่มีขี้มือล้วนๆเลยอาจารย์